นี้ดู
เนี่ยเจ๊ดาวถ่ายรูปคู่กับ ลูก
เขากำลังส่งเข้ามาเขาใช้ถาดเห็นไหม
จะมีแต่เจ๊ดาวกับพวกสองคนที่นั่ง
ใช้ถาดร่อนมา ในนั้นเขาก็จะใส่อาหารลงไปเยอะแยะเลย ดูถาดเขาใหญ่มาก ถาดเขาใหญ่มาก ดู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  หิวแล้วจ้า มาเลยเลยจ้า พร้อมไหมอ้าวพร้อม ปล่อยมาเลย ปล่อยมา ปล่อยมา เย้ถึงแล้ว เหงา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  อ้าวอาหารมาแล้วนอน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  ไปตรงนอนเลย แล้วเขาก็เสิร์ฟมีคนรับ แล้วเขาก็เอามาให้เรา พอก่อน